นี่แหละครับทำเอาแฟนๆร็อกเกอร์ดังนะครับเสก โลโซพร้อมใจกันคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แบบรัวๆนะครับเมื่อเพจเสก โลโซเนี่ยนะครับได้โพสต์รูปภาพที่หลายคนรอคอยมานานแสนนานนะครับก็คือรูปของคุณเสกคุณกานต์และก็น้องเสือลูกชายคนโตนะครับนั่งอยู่ในร้านอาหารด้วยกันนะครับจากภาพดังกล่าวนะครับ คุณเสกและคุณกานต์มีใบหน้าที่ดูสดใสนะฮะแล้วก็มีแคปชั่นด้วยนะครับว่าพี่เสือมาแล้ว ซึ่งหลังจากที่เพจเสก โลโซโพสต์ภาพดังกล่าวไปนะฮะก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีนะครับกับคุณเสกและคุณกานต์อย่างมากมาย และล่าสุดครับเสก โลโซได้เผยอีกหนึ่งข่าวดีนะครับคือเสือและน้องสาวก็คือกวางเนี่ยนะครับได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว โดยคุณพ่อครับได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาที่บ้านพร้อมแคปชั่นนะครับว่าพี่เสือกับน้องกวางกลับบ้านแล้วจ้า ด้านคุณแม่คุณกานต์ วิภาพรนะครับขออภัยนะครับคุณกานต์ วิภากรนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวลงในอินสตาแกรมเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ